สวัสดีครับ พบกับ YONJUNG channel นะครับ วันนี้ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า แขกเหรื่อกำลังจะมาอีกประมาณ10 ถึง 20 คนนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศการรับประทานอาหารต่อไป แล้วก็ เดี๋ยวคืนนี้จะมีการจับฉลาก ของขวัญอีกนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ
อะไรลง
นี่แผนก ส้มตำนะครับ
I know. I know. What's going on here? We can't live without papaya salad. That's all. That's all.
นี่อยู่แผนก ทำส้มตำนะครับ papaya ป๊อกป๊อก มีทุกอย่างนะครับ อันนี้มีอันนี้ด้วยครับ โอ้ อันนี้ครับมี ปลาร้าไม้นะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าใช้กันจริง อันนี้เป็น ปูดองนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายรูปนะครับ กับขนมนะครับนี่ มีขนมต่างๆนะครับ
เป๊ะไป เป๊ะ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 
I'm doing video, Sandy. I'm doing video for everybody.
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นบรรยากาศชื่นมื่นนะครับ ใน Merry Christmas นะครับ ในวันคริสต์มาส
Merry Christmas. ไทยพี่มี อะไรจานี่ อะไร โอ้ยผู้สาวกินหลายเนาะเนี่ย กินหลายหลายเนาะ
นี่นะครับ บรรยากาศการรับประทานอาหารจากแขกเหรื่อทุกท่านนะครับ เชิญรับประทานอาหารกันได้นะครับ มันตากล้องก็อิ่มแล้ว
You see On the table again.
นี่จานอยู่นี่ นี่จานถ้วยอยู่นี่ เจ้าอยากกินอันอย่างเผ็ดๆอันนี้ขนมจีน
Brandon.
ฮะ คืนนี้เจ้าต้องเอากลับบ้านน้ำตอนนี้เราก็มาดู ครับแขกมาเพิ่มอยู่ ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศการกินข้าวกันการรับประทานอาหารนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เด็กๆนะครับ ตรงนี้น้องชอนนะครับ น้องชอนแล้วก็ พี่สาวนะครับหาย อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสนะครับ อันนี้แขกที่มาใหม่นะครับ แล้วก็ ทั้งเก่าทั้งใหม่ปนกันแล้วครับวันนี้ แขกใหม่
มาแล้วจ้า ดอกไม้งามนะคะ อันนี้พูดจริง
อ้วนไหลไม่มีเสื้อผ้าใส่ต้องใส่ชุดนอน
อันนี้
เนี่ยพี่จิ้ม
อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
เขาลง YouTube คุณได้นี่
อันนี้ก็
โอ้ไปทำผมมาใหม่อย่างงามเลย
อันนี้คนลำปางนะเนี่ยนะคนลำปาง
โอ้ใจแล้ว นี่ลำปางแต่นะ
เจ้าหน่อยสิเจ้า
ลุงปางลุงปางอะไรผม
เจ้า
จ้ะ
เจ้าเจียว
โอ้ยแปลแก้วมาให้พี่เจี๊ยบป่ะ
มีดลำปางคมบางหนาว่ะ
พี่เจี๊ยบเอาป่ะ
มันเราคนละมังนะ
เอาหน่อยนึงไหมเนี่ย
มาดูทางนี้นะครับ มาดู มาสวัสดีทักทายแขกกันนะ สวัสดีครับฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยท่าน สวัสดีครับฮัลโหล ใครเป็นใครก็ดูเองนะครับ
Right. It seemed like it started hitting bad about 2 weeks ago. The whole family got it. First thing
ดูบรรยากาศภายนอกกันนะครับ
Okay, yeah, I'll tell him. I'll tell him.
โอ้โหทางนี้ กินอะไรครับเนี่ย คำลา ปูเหรอ
Okay, I love you. Thank you. Thank you.
ปู
เห็นรูของคนเลยอะ
กับตับ กินตับ
กินตับ
มักกินตับเด้อ
มักกินตับด้วย <laughs> หนาวเลยอ๋อ
โอ้ไม่หนาวหรอกมันเป็น ไม่
ใกล้จนจะเห็นสิวอยู่แล้วเนี่ย
มักกินตับบอกิน
กินตับกับกินยางแอมปูบอเนี่ย ฮะ
You're taking pictures of crab shells?
Oh yeah. Hey, you know what? You know.
Is that good luck?
He's gonna be a next YouTube movie star.
Okay.
Oh my god. Oh my god.
อันนี้เขายังก็มาเป็นแต่น้อยบ่ <laughs> มาอเมริกาเป็นแต่น้อยบ่
5 ปี
5 ปีบ่
ปล่อยมาก
แต่ไอ้ dock นะมันต้อง fix ใหม่อะนะ เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
ฟัง
อีหลีบ่
ให้ยัง
เฮ็ดหยังอ่ะ
ซ่อม dock อะนะ
Oh, you mean do the dock?
Yeah, build a new one. I
I'm a mechanic, not a damn carpenter.
สวัสดีครับ เอาละครับ คนลาวกับคนลาวเจอกันแล้วครับเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีกันครับ
อะไรลาวเหรอ
นั่นไง
บอกลาวก็ได้เด้อ
เอาลาวดิว่าลาวดิว่าลาวตัวเนี่ย
เที่ยวเด้เที่ยวเด้เนาะ
อันนี้ลาวเวียงจันทน์กับลาวเวียงจันทน์แล้วเข้ากันได้แน่
เออ
แม่เวียงจันทน์เด้อ
บ่แม่นบ่
หลวงพระบาง
เจ้าวางอุดหลวงเขาบางบ่
หลวงพระบาง
ว้าวเพื่อนไปตกปลาที่บ้านแป๊บเดียวก็ได้สองกระถางเมื่อกี้นี่นะ
โอ้โห
เออ
เต็ม
บ่เนี่ยคอยไปบ้านเจ้าเหรอ
มันออกทะเลแล้วบ้างป่านนี้มันร้อน
แต่ว่าถ้าหนาวแล้วเข้ามาอยู่
เดี๋ยวมันเข้าอยู่เหรอ
อ่าฮะ
ก็ลองไปดูสิ
ถ้าหนาว
ท่านผู้ชมเลยสวัสดีครับก่อนฮาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละครับ นี่คือบรรยากาศการรับประทานอาหาร งานปาร์ตี้ Christmas นะครับ นี่คนแรกของขวัญคนที่จะเอามาใส่แรกของขวัญมาไว้ตรงนี้นะครับ
นี่ อันนี้ของจับฉลากใช่ไหม ค่ะ ค่ะค่ะพี่ใส่ในค่ะวางไว้ในโต๊ะเลย
ใส่วางโต๊ะเลย
วางบนโต๊ะเลยค่ะ
อ๋อ
อะไรดี
ใครเป็นใครก็ดูกันเอาเองนะครับวันนี้ไม่รู้ว่า จะสัมภาษณ์ใครดีนะครับ ตามหา นางเอกให้จะสัมภาษณ์หน่อย ครับ โอ้มีเด็กน้อยด้วย
What you got? Sticky rice? You like it?
ครับถ่าย บรรยากาศในงานก็วนเวียนวนเวียนอยู่ในบ้านอยู่นะครับ เขาจะกินอาหารต่ออยู่นะครับเนี่ยยังกินอาหารต่อยังสนุกสนานกันอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปนี่จะมีการจับฉลาก นะครับ อาจจะ จับฉลากกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ดูบรรยากาศ แขกเหรื่อยังมาไม่ครบนะครับวันนี้ตั้งหลายคน ยังขาดอีกหลายคนอยู่ครับ
โอ้โดนแซวสุด หลานหนูกินแต่ sticky rice นะบาทเดียวนะ sticky rice อ่ะ
พูดอะไรระวังหน่อยนะครับออกคลิปนะครับไม่ตัดนะ <laughs> ไม่ตัดนะ
บอกว่าเวลาไปบอกว่าอยู่2 ขวบ ไม่2 ขวบแค่4 ขวบ
มันไม่อยากโกหก
ไม่อยากโกหกแม่มันจะโกหกให้เขาไม่ได้เสีย
แล้ว
Outside. You see the cooler? No, you go that way.
ไปทางนอก
อุ้ยใครตำส้มตำอันนี้อะไรเนี่ย ส้มตำปูส้มตำปู
ที่นี่แหละ มันก็มาที่นี่ไง
โซนนี้ก็เป็นโซนฝรั่งนะครับ ข้างบนโน้นก็เป็นเด็กๆดูทีวีกันนะครับข้างบนโน้น ครับตอนนี้ก็ รถไฟก็ตกรางไปขบวนหนึ่งนะครับใส่ไม่ได้เลย นี่ครับ นี่ครับต้องต่อตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะหยุดตรงไหนนะครับ ตกรางไปคันหนึ่ง คันนี้ครับ เดี๋ยวเจ้าของมาใส่เอง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พอแล้วเก่ามาก
พรุ่งนี้จะกินให้หมดขวดเลยคนเดียว กินแล้วอยู่บ้านเนาะ
ตอนนี้เรารู้แล้วเดี๋ยวพี่จะซื้อไปบ้านอยู่ ไปร้องเพลงบ้านเขาได้ที่หนึ่ง
เขาบอกให้หา
โอ้ย
ก็
ไม่สิ
ตอนนี้ก็
เต็มน้องเควินวูด
เปิดน้ำหวานกันนะครับ
เต็มที่เลย
ร้องเพลงคู่กับพี่
ไปเลย
ล้างปากล้างคอรอแล้ว แซ่บหลาย
โอ้ยเขาเสียงดีมาก นี่ คนเราร้องเพลง เขาก็จะร้องเพลงคู่ร้องเพลง
ร้องเพลงคู่เหรอ ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลงทางนี้ก็จะมาเพลงนี้แหละ ก็ร้องไม่เป็นเลย
ไหวอันนี้นะอันตะกี้รำอันนี้
อันเดียวกันเนี่ย
อันเดียวกันแต่อันนี้มันแข็ง
อันเดียวกันนะ
มันนานกว่าไง
มันนานกว่า
หรือว่าอันนั้นมันเย็นนะมันเย็นมันก็รสชาติเปลี่ยนนะ
ไม่พี่
อันน้ำแข็งเลย
ใช่ใช่ใช่ลอง
เราร้องไม่เป็นเนาะเราก็อยู่อย่างนั้น อันนี้ก็เดินมาว่าพี่ตู่ทำไมถือเฉยๆเอาถือซื่อๆเราไว้
ผมน่ะร้องได้แต่ร้องบ่ได้
ห้องได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศการ ดื่มน้ำหวานกันนะครับนี่บรรยากาศนี้
เราก็ยกน้ำหวานให้มาสั่น ไม่เคย
เขาจะรอยกน้ำหวานรอยกน้ำหวาน
ไม่ใช่อะไรเขาอยากให้ไปสับสไครต์ก่อน
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
ไปสับ ไปสับขาสับไคร้
ครับแล้วผมก็จะ
เอาของนี้ไปไหน
ล่ำลาบรรยากาศการดื่มน้ำหวานนี่ไปก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณแขกที่มาเข้ากล้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย Everybody บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YONJUNG Channel นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ขับรถหรอก